นี่อะไรมีความสุขมากนักเหรอที่รักเหรอสงวนให้ผมคนเดียวเหรอข้าวใหม่ตามมาเลย
แล้วไหนบอกว่าดาวเขา เข้าใจผมไงยิ้มอย่างเดียว แล้วไหนทำไมจำได้ทุกคำเลย
พี่พูดจริงๆนะน้องซันเอ้ยน้องดาวไหนน้องดาวบอกว่าไว้ใจน้องซันแล้วก็เข้าใจว่าน้องซันทำงานไงคะ
ก็นี่มันนอกเวลางานแล้วไงคะ แหมอุตส่าห์ไว้ใจนึกว่าจะทำตัวดีที่ไหนได้ไปฉวยโอกาสอีกออกกับกิ๊กเก่าซะงั้น มันจริงนะแหม
น้าหมูต้องเข้าใจนะว่าทำไปเพราะงานน่ะ
ทำเพราะงานหรือทำเพราะตัวเองคะ ไอ้หน้าแมว
ที่ตากระตุกเนี่ยไม่ใช่เพราะฝุ่นเยอะหรอก แต่เพราะร่างร้ายนี่เองขวาร้ายสายดี